สวัสดีครับ
อ๋อ
ว่าไงคัง
คลัง วันนี้มาสายแล้วเนี่ย
อ๋อครับผมมาสายครับ ขอโทษทีครับ
เมื่อกี้พี่ทักคังว่าไงนะ
มาสายนะเนี่ย
มันตอบว่าอ๋อครับ ผมมาสาย
มาสายครับเฮ้ย
ขอโทษทีครับแล้วไงนะ ยิ้มไหม
ยิ้มยิ้มด้วย
อะไรวะ
มันแปลกๆนะ
แปลกดี
คือถ้าเป็นปกติเนี่ย คังมันต้อง แก้ตัวสิ
อ่ะถูกต้องสิ
หรือไม่ก็ต้องเถียงบ้างก็ได้อะ
ต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างที่เราไม่รู้แล้วล่ะพี่อย่างเงี้ย
เฮ้ย
หรือว่า
หรือว่า
หรือว่า นาฬิกาเราไม่ตรงวะพี่
เฮ้ย ตรงสิเนี่ยปกติดีเนี่ย
เดี๋ยวพี่ดูอะไรอะ
นี่ไงข้อมือเนี่ยดูทุกวันอย่างนี้ทุกวันตรงเป๊ะอยู่ทุกวัน
ไอ้อย่างงี้เขาเรียกอะไรข้อมือ
ใช่
ก็เป็นนาฬิกาข้อมือ
อ่า
ก็ดูอย่างนี้ทุกวัน
เนี่ยตรงเหมือนเดิม
ตรงทุกวันก็เลย
ปกติดี
สมควรแล้วมาสายทุกวันนะพี่อะ
เฮ้ย เฮ้ย หรือว่า
หรือว่า อะไร
พี่ว่าคังดู ซึมเสื่องซึมซึมไม่สบายเปล่า
มีปัญหาเรื่องหัวใจเปล่าเฮ้ยคังอกหักเปล่า
เฮ้ย พี่ว่าไม่น่าใช่นะเพราะ
ทำไมอะ
คนอย่างคังไม่มาจริงจังกับเรื่องพวกนี้หรอก
เออใช่คนอย่างคังไม่จริงจังกับเรื่องอะไรเลยด้วย
พี่ว่า คือคังเนี่ยเป็นพวกแปลกประหลาดไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่อง น่าจะมีปัญหา อะไรที่มันแปลกๆอะ
เช่น
อย่างเช่น เฮ้ย วันนี้วันครบรอบวันตายของเอดิสันหรือเปล่า
โทมัสเอาไว้ดิสันน่ะเหรอ
เออ
ไม่ใช่อ่ะแต่ถึงใช่แล้วไงอ๋อมันจะต้องแบบ
เนี่ยมันเลยซึมซึม
อ๋อ
จริงๆอย่างครั้งที่แล้วอ่ะครบรอบวันของเนี่ยท่านเซอร์อ่ะเซอร์
เซอร์เอ้ย
อะไรนะ
เฟอร์กูสันนะ
ไม่ใช่เฟอร์กูสันยังไม่ตาย
อ๋อ
ท่านเซอร์ไอแซคนิวตันอ่ะ
เออ
ครั้งยังใส่ชุดดำมาทำงานเลยจำได้เปล่า
เอ้ยมันบังเอิญเปล่าชุดมันหมดเปล่า
ไม่บังเอิญ
ตั้งใจเหรอ
ทั้งใจจริงๆ
โอ้เหรอ แล้วเราจะมาคุยกันแล้วจะได้รู้ไหมเนี่ย
เออเอ้ยเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวพี่ลองถามอีกทีหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวดูครั้ง
เอาแบบปกติปกตินะ
อังป้อย
ครับ
วันนี้มาทำงานสายแล้วเนี่ย
ครับ ก็มาทำงานสาย แล้วยังไง
มา คัง ไม่พูดเลยมาสายเฉยๆอย่างนี้เหรอ คังเป็นไรป่ะครับ
เออ
มีเรื่องอะไรไหม คุยกับพวกพี่ได้นะจริงคือ เมื่อคืนที่บ้านไฟไหม้ไหมขนของไม่ทันหรืออะไรอย่างนี้ โดนทวงหนี้ไหมหรือว่า
ไม่ได้โดน
ตื่นเช้ามาแล้วอาเตี่ยคัง
ไม่ใช่ครับคือผมไม่ได้เป็นอะไรครับ
เหรอ
เอาหน้ามีอะไรคุยกันได้พี่
ไม่เป็นไรเลย
โอ้จริง
น้องกันทั้งนั้น
ใช่
โกรธใครอยู่เปล่า
เออ
หรือว่าอกหัก ตังหมด ท้องผูกลูกหมาที่บ้านตาย แมวมาข่วนโซฟาเล่นอะไรใช่ไหม
โอ้
พี่เริ่มเลอะเทอะแล้ว
เออเธอยังไงล่ะ
ผมเดานะผมเดานี่เมื่อเช้านั่งแท็กซี่มาใช่ไหมแท็กซี่การ์ดหมด หรือเจอคนแอบตดในลิฟต์
โอ้โห
ถูกแอบถ่ายคลิปลงเน็ตปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมก็แค่ ตื่นสายก็มาทำงานสายก็แค่นั้นแหละครับ
แค่นี้
ไม่อ่ะใช่
ก็
แค่
แค่นี้
นี้เลย
ง่ายๆอย่างนี้พูดแบบนี้เลย
อืม
มาสายเพราะว่าอ๋อตื่นสายครับ
อืมก็จริงๆอะครับ
ทำไม ไม่แก้ตัวบ้างว่าแบบว่าฝนตกรถติดเลยมาทำงานสาย
อืมอืมอืม
นะ คือคังพูดอย่างเงี้ย ตื่นสายเลยมาสายเลยเนี่ยมันดูไร้ความรับผิดชอบโดยสิ้นเชิงเลยพี่ว่า
ก็แหมพี่คือคนที่เขาพูดอย่างนั้นก็คือการแก้ตัวใช่ไหมครับ
อืม
คนทำผิดแล้วรู้สึกผิดก็ต้องแก้ตัว แต่โอเคอย่างผมโอเคผมยอมรับว่าผมมาสาย
อืม
แต่ ก็ขอโทษไปแล้วก็เออจบแล้ว แต่ ผมก็ไม่ได้รู้สึกผิดกับสิ่งที่ผม ตื่นสายแล้วก็มาสายนี่ฮะเพราะว่าเมื่อคืนผมก็ทำงานดึก วันนี้เช้าผมก็ตื่นสาย อืม
ก็คือ
ผมก็โอเคยอมรับได้แล้วผมก็รู้สึกดีกับมันด้วยครับ
รู้สึกดีคือรู้สึกดีเลยใช่ไหมหมายถึงว่า ก็ ผิดก็ส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้รู้สึกแย่จนต้องแก้ตัว
อืม ใช่ครับ
ก็ แล้วพอถ้ารู้สึกดีแบบนี้แล้วเป็นพี่ตุ๋ยมาถามคำถามเดียวกันว่าทำไมมาสายพังจะตอบยังไงอะ
ผมก็จะขอโทษพี่เขาโอเคครับพี่ผมมาสายผมขอโทษครับ
ครับ
แต่ที่มาสายก็เพราะว่าทำงานดึก
อืม
ก็พูดตามความจริงไปเลยฮะว่าเออทำงานดึกแต่ว่าในส่วนของงานที่ผมรับผิดชอบผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แค่นั้นเองฮะ
เอางี้เอางี้เอางี้ถ้าเป็นพี่ประมุกอะหัวหน้ากอง
โหยพี่ <laughs> จะใครก็ช่างอะฮะคำตอบของผมมันก็เหมือนเดิมอยู่ดีอะฮะ งง <laughs> อะไรกัน เดี๋ยวขอทำตัว ทำงานก่อนนะฮะ
พี่จ๊อบ พี่จ๊อบ
ฮะ
ปกติเวลาพี่มาสายพี่ตอบว่าอะไร
มันค้างบ้านพ่อ
แก้ตัวนี่เราอะ
คิดถึงอากาศ คิดถึงดิน คิดถึงน้ำ คิดถึงดอกไม้ คิดถึงต้นไม้ คิดถึงหนอน คิดถึงแมลง คิดถึงนก คิดถึงชีวิตที่อยู่ในน้ำ คิดถึงชีวิตที่อาศัยน้ำ คิดถึงลุงแช่ม เมียลุงแช่ม นาลุงแช่ม คิดถึงเสียงหัวเราะ คิดถึงเสียงวิจารณ์ คิดถึงค่าไฟที่ถูก คิดถึงพลังงานทางเลือก คิดถึงพลังงานที่ยั่งยืน คิดถึงอีก10 ปี อีก100 ปี เราคิดถึงมากกว่าการผลิตไฟฟ้า คิดให้รอบด้าน คิดไปข้างหน้า คิดถึงนะ ประเทศไทย กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย